สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้นะแอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะ ซึ่งใน EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 7 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะ วันนี้นะคะแอดจะไปโรงพยาบาลนะคะ ไปหาหมอตามนัดนะ <laughs> นัดทำไมเนี่ยนัดหมอนี่เนาะอ่ะก็สำหรับใน EP นี้ก็จะเป็นทางของแอดตีน้อยนะคะ แนวทางของแอดประกอบมือมณีเพชร แนวทางของเลขเด่นบนแอดนานา แนวทางของแอดวาสนา แนวทางของแอดทิเบต แนวทางของ เลขเด่นหลักสิบบนแอดตาพาโชค แนวทางของเลขเด่นบ้านนิมิรักนะคะ แนวทางเลข แอดโดยพรันนะซึ่งเพิ่มเติมมาเป็นฉบับที่ 2 แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแบบมีนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดตีน้อยนะสำหรับเจ้านี้ได้มา 3 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขวิ่งบนล่างที่แล้วกันก็เข้าที่เลขเด่น 7 ใช่ไหมคะ โดยที่ 7 นั้นเข้าที่หลักหน่วยล่างนะ ในงวดนี้ให้มาให้วิ่งบนล่างที่ 7 กับ 9 นะคะ มาดูกันนะคะว่าข้อนี้เลขวิ่งแอดตีน้อยเนี่ยจะเข้าอีกไหม ต่อไปนะคะในทางฉบับที่ 2 ก็จะเป็นฉบับบนนอนมาที่เป็นเลขเด่น110เหนือบนนะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่ เลข 3 อยู่ที่หลักร้อยนะคะแล้วก็เลข0นั้นเข้าที่หลัก10บนนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 0 1 3 4 7 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะ และในทางฉบับที่ 3 ก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวนะคะ งวดนี้ให้วิ่งรูด7กับ 9 เนาะ และให้ 2 ตัวมา เน้นที่ 71 75 78 นะคะ รอง 70 72 74 นั่นเองนะแล้วก็ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะแอดตีน้อยชุด 2 ตัวนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดประกอบหมุนมณีเพชรเป็นชุดเต็มนะคะงวดที่แล้วเข้าเฉพาะทางที่เป็นเลขวิ่ง 0 กับ 9 นะคะ โดยที่ 0 นั้นเข้าที่หลัก 10 บน 9 เข้าที่หลักหน่วยบนนะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางวิ่ง 6 กับ 7 นะคะ โดยให้ 2 ตัว 3 ตัวมานะคะ ก็จะมี6 2 3อ้าว2 6 3 เนาะ <laughs> 7 6 8 4 7 7 8 7 9 6 2 6 3 6 7 6 8 7 4 7 7 7 8 และ 79 นะคะงวดนี้จะเข้าอีกมาลุ้นกันนะคะ เลข แอดประกอบเหมือนมณีเพชรนะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดนานาซึ่งเป็นเด่นบน 2 ตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลข 0 กับเลข 9 เข้าทั้ง 2 ตัวเลยใช่ไหมแสดงงวดนี้นะคะให้มาแนวทางเด่นที่ 6 กับ 7 นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าเด่นบนแอดนานานี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดวาสนานะคะสำหรับเจ้านี้วิ่งแล้วไม่ลงให้ใช่ไหมแต่ว่าข้อมูลมีอยู่นะ <laughs> ไม่ลงให้นะคะเนื่องจากว่า ข้อมูลนะคะแอดไม่ได้เอามาแบ่งปันนะคะแต่ว่าข้อมูลของเจ้าข้อมูลเนี่ยคือลงให้จริงนะคะสำหรับผู้ที่เรียนก็ เข้า 87 เนาะในงวดนี้ให้มาก็จะมี 65 67 68 69 71 70 79 แล้วก็ 78 นะคะงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะ แอดวาสนานะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของ แอดทิเบตเจ้านี้แอดได้มาประมาณ 3-4 ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทางที่เป็นสูตรร้อยมาลายชุดปลดหนี้นะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่872 ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะ ชุดเน้นๆนะแอดจะอ่านเฉพาะชุดเน้นนะ ก็จะมี 889 997 58 89 97 96 886 88 86 57 759 แล้วก็ 59 นั่นเองนะคะงวดนี้จะให้มารุ้นกันนะแนวทางของแอดทิเบตสูตรร้อยมาลัยชุดปลดหนี้นะคะ ต่อมาฉบับที่ 2 ก็จะเป็นแนวทางสูตรร้อยมาลัยชุดเต็มนะคะที่เหลือเข้าที่ 782 ตัวล่างคัตกลับนะคะแล้วก็ได้09 2 ตัวบนตรงๆนั่นเองนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะ ชุดเน้นๆนะก็จะมี 763 407 76 63 07 40 379 37 79 979 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้แนวทางสุดท้ายมา ชุด เต็มของแอทิเบตเนี่ยจะเข้าอีกไหมนะ ต่อมาฉบับที่ 3 ฉบับนี้นะคะนี่ฉบับนี้นะก็จะเป็นทางที่เป็น ชุดฟันรูดวิ่งนะฟังวิ่งรูด <laughs> ให้มางวดนี้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ โดยให้ 2 ตัวเน้นที่ 91 92 95 96 97 และก็ 98 นะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะฉบับนี้ ชุดฟันวิ่งรูดนะคะ และฉบับที่ 4 ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง ชุดฟันล่างเน้นๆงวดนี้ฟันล่างเน้นที่เลข1นะโดยให้ 2 ตัวมานะคะ เน้นที่ 17 18 19 ระวังเบิ้ลนะ 11 และ 77 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดตาพาโชคซึ่งเป็นเลขเด่นหลัก 10 บนนะเป็นแนวทางเลขเด่นอีกสูตรหนึ่งนะสำหรับในงวดนี้ให้มา เด่นที่ 9 กับ 0 นะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดหรือพารานเพิ่มเติมมานะคะ ซึ่งเจ้านี้เนี่ยแอดได้ลงให้ไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งเป็นแนวทาง ฉบับแบบพิมพ์ เป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัว ซึ่งไม่มีตัวเลขที่ก็มีน้อยอยู่เนาะ สำหรับฉบับนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่างนะคะซีกซ้ายมือนะคะก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 569 019 219 แล้วก็ 519 นะคะ แล้วก็แนวทางบนนะคะเห็นไหมก็จะมี 69 19 29 21 และ 10 ส่วนแนวทางล่างนะคะ ให้มาก็จะมี 69 19 21 แล้วก็ 10 นั่นเองนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะ แอดดุยพารันนะคะ ย้ำนะคะว่าเจ้านี้แอดลงให้ไป 1 ฉบับแล้วนะคะ แคปไปนะคะ อันนี้ฉบับเป็นฉบับเพิ่มเติมนะ เพราะว่าเจ้านี้แอด ติดตามโดยตรงนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเพิ่มเติมมาอย่างไรเนี่ยก็จะลงให้อีกนะคะ หรือว่าจะเป็นแนวทางของท่านไหนนะ ก็ถ้าได้มาเนี่ยก็จะลงให้นะคะ มาที่แนวทางของเลขเด่นบ้านนิเบรักนะคะก็จะเป็นทางเลขเด่นบนล่างซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะในงวดนี้ให้มาคือ890นะ89แล้วก็0นะคะต้องบอกว่าเจ้านี้ลงให้แล้วงวดแล้วแต่ว่าหลุดไปนะคะสำหรับงวดนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรใหม่นะคะจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะบ้านนี้มีรักเด่นบนล่างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางเลขดับของท่านไหน แอดพิมมี่นะคะซึ่งได้มา2ฉบับเหมือนเดิมนะคะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักงวดที่แล้วนั้นก็ให้มาคือ เลข2ผ่านใช่ไหมคะออก309นะคะสัปดาห์งวดนี้ให้มาดับบนทุกหลักอยู่ที่เลข2เหมือนเดิมเลยนะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ฉบับที่2ปิดท้ายเลยนะคะก็จะเป็นดับล่างทุกหลักที่แล้วให้มาคือเลข7นั้นไม่ผ่านนะเพราะว่า7นั้นนะคะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะในงวดนี้ให้มาดับล่างทุกหลักที่เลข3นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะ ผ่านหรือเปล่านะแคปหน้าจอกันไปนะคะสำหรับเลขดับนะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP นะคะแต่บาง EP อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นก็ท่านที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะหรือแนวทางไหนที่ชอบนะคะก็กรอไปเรื่อยๆเลยนะคะและแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันเนี่ยก็คือนำมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านที่ติดตามใหม่นะสามารถหาแนวทางได้ที่หน้าปกนะคะแอดก็จะ ลงให้ตามรายชื่อนะคะแต่อาจจะไม่ได้เรียงนามตามนั้นนะคะ แล้วสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ